สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT ทุกท่านกันด้วยนะครับผมอ่าก็ทักทายกันก่อนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook แล้วก็ Youtube นะครับจะสั่งอะไร จะสั่งกันบ้านอะไรกันนักหนาวะใจเย็นๆนะใจเย็นๆตรงตรงตรงนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งระบายอารมณ์กันนะครับผมก็ใหญ่มากก็สำหรับวันนี้ผมมีหน้าจออีกหนึ่งตัวเนาะมารีวิวกันเป็นจอเรียกว่าระดับ High End นักกีฬา e-sport หรือว่าพวกการแข่งขันระดับ e-sport เขาจะใช้พวกหน้าจอที่อัตรา refresh rate อัตรา refresh rate สูงๆกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยนะครับผมพี่ครับจอแบนกับจอโค้งต่างกันอย่างไร ถ้าผมตอบว่าจอแบนก็คือแบนอย่างนี้ จอโค้งก็จะโค้งอย่างนี้ ก็จะดูกวนตีนกันเกินไปนะครับ ก็ขอพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับสำหรับหน้าจอแบนกับจอโค้งแบบไหนมันแตกต่างกันอย่างไร แล้วแบบไหนดีกว่านะครับ จอโค้งของคอมพิวเตอร์เนี่ยหลายๆคนพอได้ยินคำว่าจอโค้งกลัวเวลาเอามาใช้งานกันใช่ไหมครับ เวลาเรามองเหลือบลูกตาซ้ายเหลือบลูกตาขวาภาพมันจะสเกลผิดเพี้ยนมันจะบิดเบี้ยวอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ถ้าเป็นจอแบนเนี่ยภาพมันจะออกมาแนวยังไง ส่วนมากจอแบนเนี่ยทุกคนไม่มีความซีเรียสไม่มีความกังวลนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ จอคอมพิวเตอร์เนี่ย พัฒนามา เป็นแบบรูปแบบเรียกว่าสามรูปแบบแล้วนะครับ จอชิ้นแรกที่สุด จะเป็นแบบนูนออกมาครับ จอรุ่นต่อมาครับเป็นแบบตรงครับ แล้วก็จอรุ่นต่อมาเป็นแบบโค้งเข้าไปนะครับผมจอนูนคืออะไรนะครับ มันก็คือพวกจอกระจกจอ ซี อาร์ ที ผมไม่รู้ว่ามีใครทันหรือเปล่านะครับ พวกจอ ซี อาร์ ที เอยจอทีวีที่มันเป็นจอแก้วจอกระจกโค้งๆที่เขาใช้หลอดภาพในการสร้างภาพนะครับ จอพวกนั้นเนี่ยร้อนกินไฟ อ่าภาพไม่สวย สีไม่ตรง หลอดมีอายุการเสื่อมสภาพอะไรต่างๆนะครับเขาก็เลยพัฒนามาเป็นจอ แอล ซี ดี นะครับ พอเป็นจอ แอล ซี ดี ปุ๊บ ก็เป็นจอแบนละ ทีนี้ก็จะมีจุดแตกต่างอีกนะครับ นั่นก็คือจอ แอล ซี ดี เนี่ยจะมีข้อด้อยตรงที่มันจะเป็นเหมือนกับ liquid นิ้วไปแตะก็คือแบบดำดำดำแล้วก็มองซ้ายมองขวาภาพจะมืดมากนะครับ เขาก็พัฒนาจนเป็น แอล อี ดี พอมาเป็น แอล อี ดี เนี่ย มันก็มี แอล อี ดี panel นู้น panel นี้ panel นั้น จนล่าสุดก็มีจอ curve นะครับ ซึ่งถามว่าจอ curve เนี่ยมันจะแตกต่างกับจอแบนจอนูนอย่างไรนะครับ เขาบอกว่าจอ curve เนี่ยมันจะมีการ curve หลายแบบ พัน อาร์ พันสองร้อย พันสามร้อย อาร์ ไปจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย อาร์ นะครับ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิด หนึ่งพันห้าร้อย อาร์ เนี่ยความโค้งนะครับ เขาจะวัดกันเป็น R นะครับ R ก็น่าจะรัศมีมั้งอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาว่ามันเป็นหน่วยอะไรนะครับ รู้แค่ว่ามันเป็นหน่วย R นี่แหละ เขาบอกว่าถ้าจอโค้งถึง หนึ่งพันห้าร้อย อาร์ นะครับ มันจะโค้งเท่ากับ นี่ครับ ซูมมาดูนี่เลยครับ มันจะโค้งเท่ากับนี่ครับ ลูกตาของคนเรา เพราะว่าลูกตาของคนเราเนี่ยจะไม่ได้เป็นลูกตาแบบแบนนะครับ ตาของคนเราเนี่ยจะมีความโค้งนะครับ มันจะเราจะเห็นว่าตาเรามีความโค้งนะครับ ดังนั้นคอมพิวเตอร์หรือว่าการออกแบบต่างๆเนี่ยเขาก็เลยออกแบบให้มันโค้งเท่ากับลูกตาเรานะครับ ซึ่งจอที่โค้งถึง หนึ่งพันห้าร้อย อาร์ ถ้าเราวางไปที่โต๊ะเนี่ย มันจะโป่งประมาณนี้เลยนะครับ มันจะมีความโป่งประมาณนี้นะครับ จอทั่วๆไปมันจะประมาณ หนึ่งพัน อาร์ นะครับ พัน อาร์ พันสองร้อย อาร์ พันสามร้อย อาร์ จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย อาร์ จะโค้งประมาณนี้นะครับ ถามว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร ไม่เป็นยังไงเลยครับ เราเห็นเหมือนภาพจอแบน ถ้าเรานั่งตรงปกติ เราจะรู้สึกว่าจอนี้ไม่ได้โค้ง จะรู้สึกว่าจอนี้เป็นจอแฟลตนะครับ ที่เขาทำให้เป็น curve อย่างนั้นอ่ะ เพราะว่ามันจะได้รับกับลูกตาเรา เคยเจอไหมครับ พวกจอไซส์ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า จอ สามสิบสี่ นิ้ว จอยาวๆ ใหญ่ๆ เนี่ย หลายๆคนจะกลัวเรื่องของการกวาดลานสายตาไม่ทั่วนะครับ เวลาเราเล่นเหลือบไปด้านซ้าย เหลือบไปด้านขวาแบบโอ้โห ต้องกรอกตาเงี้ย ตึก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 เวียนหัวนะครับ พอเป็นจอ curve เนี่ยมันจะเหมือนกับทำให้เราใช้พื้นที่ความกว้างน้อยลงนะครับ แต่จริงๆมันกว้างเท่าเดิมอะแต่ว่ามันไปเป็นส่วนเว้าลึกเข้าไปแทนนะครับ อันนี้ก็เป็นการพัฒนาจอแบบจอ curve ซึ่งต้องไปลองเล่นกันเอาเองว่าชอบไม่ชอบ เดี๋ยวนี้อย่าง เอ็ม เอส ไอ ผมก็เห็นมีจอ ยี่สิบสี่ นิ้วที่เป็นจอ curve แล้ว ไม่ต้องเป็นจอใหญ่นะครับ ยี่สิบสี่ นิ้ว curve ก็มี ยี่สิบเจ็ด นิ้ว curve ก็มี แต่ว่าจอวันนี้ที่ผมรีวิวเนี่ยจะเป็นจอแฟลตนะครับ เป็นรุ่น Optix จี สอง เจ็ด สาม ศูนย์ คิว เอส นะครับ เป็น สองเจ็ดสามศูนย์ คิว Series นะครับผมมาสวัสดีครับ สวัสดี ไปน้ำมันบริสุทธิ์นะ ถ้า พี่แกพี่แกจะต่อสายแลนในห้องน้ำพี่เคยประกอบคอมในห้องน้ำหรือยังครับ ไม่รู้จะไปประกอบทำไมในห้องน้ำนะครับพอดีบ้านผมมีหลายห้องไม่จำเป็นต้องในห้องน้ำเนาะถ้าไม่กวนตีนก็แบนกับโค้งแค่นั้นแหละต่างกันแค่มุมมอง อ่าก็เอาเป็นว่าอย่างที่ผมอธิบายไปแล้วกันนะครับ พี่ครับจอตัวนี้ใช้อ่านอีบุ๊กเยอะๆสบายตาไหมครับอ่าถ้าจอที่เน้นไว้อ่านอีบุ๊กผมแนะนำหาพวกจอที่ฐานขาตั้งปรับแนวตั้งได้ดีกว่า จอตัวนี้ขาขาตั้งของเขานะครับ จะปรับได้แค่เงยก้มเท่านี้เลยนะครับ เงยก้มเท่านี้จะไม่สามารถปรับสูงปรับต่ำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่หลาย ๆ คนเลือกซื้อจอเนี่ยควรต้องดูเรื่องของขาจอด้วยนะครับ บางคนอยากได้ฐานจอที่ปรับขึ้นลงสูงต่ำก้มเงยอะไรต่างๆ ได้ ก็อาจจะต้องดูหลาย ๆ รุ่นเปรียบเทียบไป หรือว่าบางคนไม่ได้ซีเรียสใช้ก้มเงยเพราะว่าวางพอดีระดับสายตาเราอยู่แล้วก็ใช้แบบนี้จบนะครับ หรือบางคนก็อาจจะไปซื้อพวกขาตั้งขาจับจอใช้งานแยกนะครับ พี่นพเล่น FiveM ให้ดูหน่อยครับ ไว้เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเล่นให้แน่นอนนะครับ ตัวนี้กับ Dell สองเจ็ดสองหนึ่ง ดี จี เอฟ ตัวไหนดีกว่ากัน ดี จี เอฟ ผมจำไม่ได้ของ Dell ตัวไหนวะ รู้สึกมันจะมีถึง พันแปดร้อย อาร์ ครับ ผมใช้ของ Samsung อยู่ อ่า นั่นแหละผมจำไม่ได้ว่ามันเป็น พันห้าร้อย หรือว่า พันแปดร้อย หรือว่าเท่าไหร่ R นี่แหละที่มันจะโค้งพอดีลูกตาเรานะครับ ลองไปเปิดหาข้อมูลดูผมจำไม่ได้แล้ว แต่ผมเคยรีวิวไปอยู่ที่มันจะมีจอตัวหนึ่งโค้งโคตรๆนะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นจอพวกจอ สี่สิบเก้า นิ้ว โค้งเท่าลูกตาเรานะครับ พี่นพไม่ได้ใช้ไมค์ JLab แล้วหรอครับ มีใช้หลายไมค์เลยครับ ผมมีหลายไมค์มาก ผมมีทั้ง Elgato มีทั้ง JLab มีทั้ง HyperX นะครับ ผมก็จะใช้แต่ละที่แต่ละห้องไม่เหมือนกันนะครับผม ถ้าไลฟ์ข้างล่างผมก็จะใช้ JLab ข้างบนก็ HyperX หรือว่าแล้วแต่สลับกันไปมานะครับ มาเรามาพูดถึงจอตัวนี้กันดีกว่านะครับ หน้าจอตัวนี้ทาง เอ็ม เอส ไอ เขาออกแบบมาให้เป็นจอสำหรับสาย e-sport โดยเฉพาะเลยนะครับ Panel จอเขาไม่ใช่ Panel IPS ทั่วไปทั่วไปนะครับ เขาจะเป็น Panel เรียกว่าอะไร RAPID Rapper Rapper IPS นะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ Rapper IPS ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ โดยจอตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz อ่านถูกไหม Ripper IPS ด้านล่างกล่อง เนี่ยเนี่ยไม่ไม่เลยละเลยพี่ ตรงนี้ก็ได้ Rapper IPS นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz ซึ่งเรื่องของ Response Time เนี่ย หนึ่ง millisec นะครับผมเห็นไหมนะข้าง หนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่ง millisec นะครับ ก็นั่นแหละ จอตัวนี้ก็เรียกว่า Response Rapid Rapid IPS นะครับ เป็น panel แบบ Rapid IPS อ่า ก็ได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz ด้วย แล้วก็ Response Time นะครับผม หนึ่ง millisec ก็เรียกได้ว่าตอบสนองค่อนข้างเร็วนะครับผม แล้วก็เป็นแบบ Night Vision นะครับผม เป็นแบบ Night Vision ด้วยก็คือสามารถอ่าทำเรียกว่าไงอ่ะ ดูพวกภาพโหมดกลางคืนได้นะครับ ดู เอาพลิกตั้งให้เหมือนเดิมครับ มองไม่เห็น อ่ะก็นั่นแหละจะให้มุมมองที่เรียกว่าดูภาพกลางคืนได้คมชัดมากขึ้น แล้วก็เรื่องของความละเอียดนะครับผม ตัวนี้ได้ที่ความละเอียด สอง เค สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพัน สี่ร้อยสี่สิบ นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ไม่ใช่เป็นจอ Full เอช ดี จอเดี๋ยวนี้เริ่มเป็นมาตรฐาน สอง เค เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ Rapid Rapid ใช่ Rapid นะครับผม พี่ครับ คอม เอ ไอ โอ ที่พี่รีวิวหาซื้อได้ที่ไหนครับ เครื่องที่ผมเพิ่งรีวิวไป เอ เอ็ม ดี ใช่ไหมครับ มีใครดูรีวิวไปยัง คอม เอ เอ็ม ดี Kit นะครับผม ตัวนั้น Ryzen เจ็ด RAM สิบหก กิก นะครับ แล้วก็มาพร้อมการ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ ห้าห้าศูนย์ ตัวนั้น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย เดี๋ยวรอติดตามปลายเดือนนี้มีของวางจำหน่ายนะครับ ประกอบคอมยกเครื่องเนี่ยอยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน เองถูกมากๆนะครับ ต่างจาก Nano ไอ พี เอส ไหม Panel พวกนี้ถือว่าเป็น Panel เกรดที่ค่อนข้างสูง สังเกตง่ายๆเลยเวลาผมรีวิวจอนะครับ อ่าลองซูมเข้ามาสุดเลยครับ สุดเข้าไปที่ลูกตานะครับ เราจะไม่เห็นเส้นเลย เห็นไหมครับ ปกติเนี่ยถ้าสมมุติผมรีวิวจอเนี่ย แล้วถ้าเป็นจอพวก Panel เกรดค่อนข้างต่ำหน่อยนะครับ สังเกตง่ายๆ ใช้กล้องซูมเข้ามาอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะเริ่มเห็นเป็นเส้นๆนี้ ถ้าผมเอียงจอเยอะๆนะครับ แต่อันนี้ยังแทบจะไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ คือตัว Panel พวกนี้เนี่ยเป็น Panel ที่ให้ความละเอียด ให้ความถี่ของตัวเม็ดพิกเซลนะครับ ค่อนข้างเยอะทำให้ถนอมสายตามากๆ แล้วก็ตอบสนอง Response ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ แล้วก็ยังมีในเรื่องของรองรับ NVIDIA G SYNC Compatible นะครับ ตัวนี้รองรับ NVIDIA G SYNC Compatible นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของตัว Wide Color Gamut ให้ขอบเขตสีที่เรียกว่ากว้างมากนะครับ ใครที่แบบว่า เฮ้ย เอาไปทำงานอะไรต่างๆ อยากจะดูรายละเอียดแสงฟงแสงไฟอะไรต่างๆ เนี่ยก็ให้คมชัดมากๆ เดี๋ยวเราไปลองดูภาพในเกมกันดีกว่านะครับ ราคาน่าสนใช่ครับ รีวิวคอมข้างหลัง คอมข้างหลังเคยรีวิวไปแล้วทั้งสองเครื่องนะครับ ประกอบคอมสีขาวแล้วก็ประกอบประกอบชุดน้ำ อันนี้ไปลอง search หาดูใน YouTube นะครับ เคยรีวิวไปแล้วทั้งสองเครื่องเนาะ ผมดูแล้วน่าไปทำงานเล่นเกมของเด็กนักเรียนงบไม่เยอะใช่เลยครับ ตัวนี้กับ แปดห้าศูนย์ ถ้าให้พี่เลือกเลือกตัวไหน แปดห้าศูนย์ กับตัวนี้หรอ อยากเอามาวางเทียบกันมากกว่า เพราะ แปดห้าศูนย์ ได้เรื่องของ Nano ไอ พี เอส นะครับ แต่ตัวนี้ได้เป็น Ripper Rapper Rip อะไรนะ Rapid Rapid ไอ พี เอส ซึ่งสองเทคโนโลยีตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นเทคโนโลยีตัวเดียวกัน แต่ว่าต่างค่ายกันก็เลยตั้งชื่อคนละตัวหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจ แต่ถ้าสมมติมันเป็นแบบเดียวกันแค่ว่าต่างชื่อ ตัวนี้ก็น่าสนกว่าด้วยจำนวนเฮิร์ตที่สูงกว่าเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตตัว แปดห้าศูนย์ มันยังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิร์ตมันแตกต่างกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นเทคโนโลยีเดียวกันหรือเปล่า แต่สายตาเนี่ยจริงๆตัวนี้มันละเอียดและเนียนมากนะ ดูจากกล้องด้านหน้าเอาเนี่ย เพื่อนๆน่าจะเห็นว่ามันชัดมากเลยนะ คือถ้าสมมติผมเอาเอาหน้าจอมาวางตั้งอย่างเงี้ย แล้วถ้าจอไม่ดีเท่าไหร่ panel แบบธรรมดา หรือว่าเป็นจอพวกราคาถูกเน้นราคาถูกประมาณ ห้าพัน หกพัน ได้ยี่สิบเจ็ดนิ้ว ได้เฮิร์ตสูงๆเนี่ย ภาพฉีกขาดหมดเลย แล้วก็ภาพเป็นเส้นๆหมดเลยนะครับ แต่ลองดูนี่ดิ นี่คือภาพจากหน้าจอตัวนี้จริงๆนะครับ อ่ะ ถ้าสมมุติวางให้ตั้งฉากที่สุดคุณก็จะได้ภาพที่คมชัดที่สุดนะครับ เนี่ย เห็นนะ คือเป็น panel ที่ดีมากสำหรับตัวนี้นะครับ G-Sync กับ FreeSync ใช้ร่วมกันได้แล้วใช่ไหม มันก็อยู่ที่ว่าหน้าจอมีรองรับตัวฟังก์ชัน Compatible หรือเปล่านะครับ แต่ส่วนมากถ้า G-Sync ได้ FreeSync ก็ใช้งานได้ เพราะมันจะมีตัว FreeSync Compatible นี่ครับชเวฟเรียกว่าภาพเนียนมากนะครับ ตัวนี้ถือว่าภาพค่อนข้างเนียน ซึ่งราคาจอตัวนี้จริงๆ ราคาเต็มมันจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย แต่ตอนนี้มันมีโปรอยู่ก็เหลือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย แล้วแต่ร้าน อันนี้ลองไปดูกันนะครับว่าแต่ละร้านขายกันเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้กับ สองเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดสองหนึ่ง ดี จี เอฟ อันไหนน่าซื้อกว่ากันครับในเล่นเกมผมจำรหัสของ Dell ไม่ได้ อันนี้ผมพูดตรงๆ ผมส่วนมากจะจำรหัสไม่ค่อยได้นะครับ ขนาดผ่านกล้องยังคมชัดมาก ใช่ คือส่วนมากอ่ะ จอเวลาเจอผ่านกล้องก็คือภาพจะแบบเนี่ยมันจะมีเส้นๆอย่างนี้เล็กน้อยนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นเกม Bug Zone นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะรีวิวจอไม่ได้รีวิวคอมพิวเตอร์นะครับ คุณก็ยังคงเห็นบั๊กได้ผ่านกับเกม Warzone นะครับ อะไรกันนักกันหนาเนี่ยเกม Warzone เรารีวิวจอแม่งยังบั๊กอีก อ่ะ เรามาดูดีไซน์จอตัวนี้กันนิดนึงแล้วกัน เมื่อกี้น่าจะเห็นภาพตัวจอกันไปแล้วเนาะ จอตัวนี้นะครับ เขาจะให้ขอบจอที่เรียกว่าค่อนข้างบางนะครับ บางมากๆเนี่ยดูดิ อยู่ประมาณฝั่งนี้จะอยู่ประมาณ แปด มิล ประมาณ แปด มิลเซนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างบางมากๆนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตรงกลางจอตัวนี้นะครับ ก็จะมีโลโก้ เอ็ม เอส ไอ แปะเอาไว้อยู่ ซึ่งตัวนี้เขาจะไม่ทำเป็นสีเงินแล้ว เขาจะเป็นสีดำๆนะครับ ปกติจะเป็นสีเงินเงินให้มันเงาเงาดูสวยงาม อันนี้เป็นสีดำทึบเลยนะครับผม เออ ก็แปลกตาดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านฝั่งนี้ครับ จะมีในส่วนของตัว อ่า ปุ่มเปิดปิดหน้าจอนะครับ หนึ่งปุ่มเลย หนึ่งปุ่มถ้วนๆ มีไฟสีขาวบอกสถานะว่าหน้าจอทำงานปกตินะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังจอตัวนี้นะครับ ดีไซน์จะเรียกได้ว่าค่อนข้างดูล้ำนิดๆ อาจจะไม่ได้ดูแบบเฮ้ยเป็นพลาสติกแข็งแข็งทื่ออะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ต้องบอกอย่างหนึ่งหน้าจอตัวนี้รูระบายความร้อนค่อนข้างน้อย เป็นจอที่ไม่ค่อยกินไฟนะครับ ค่อนข้างประหยัดไฟแล้วก็ไม่ค่อยมีความร้อนส่งออกมา เพราะว่าผมเคยจอผมเคยเจอจอบางตัวเนี่ยสเปคแบบสูงๆอย่างเงี้ย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเฮิร์ตซ์ หน้าจอด้านหลังค่อนข้างร้อนมาก แต่จอตัวนี้ไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่นะครับผมถือว่าดีนะครับ Bug Zone รีวิวเทพแค่ไหนก็ค้าง อันนี้จริงนะครับผม อ่า ตัวที่ Dell ที่เป็น Nano ไอ พี เอส อะครับพี่นพ อ๋อ ตัวนั้นก็เทียบง่ายๆ มันจะใกล้เคียงสูสีกับตัว แปดห้าศูนย์ ซึ่งตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็น panel ตัวเดียวกันหรือเปล่าแต่มีความคล้ายมากเลยที่จะเป็น panel ตัวเดียวกับพวก แปดห้าศูนย์ กับตัว Dell ไอ พี เอส Nano อะไรสักอย่างที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ต้องลองดูของจริงแล้วเปรียบเทียบกัน ไม่ก็ต้องไปลอง search ดูว่าไอ้คำคำนี้มันเป็น panel ตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับอ่ะด้านหลังตรงนี้ครับ ก็จะมีโลโก้ เอ็ม เอส ไอ อยู่นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีแถบที่เรียกว่าเป็นสีดำเงาเงาดูสวยงามนะ แล้วก็มีรูระบายความร้อนแค่นี้เลยนะครับสำหรับรูระบายความร้อน ขาตั้งอันเนี้ยน่าเสียดายนะครับ ที่เขาไม่สามารถปรับขึ้นลงได้ เขาปรับได้แค่เงยก้มเท่านั้นเลยนะครับ ถ้าปรับขึ้นลงได้ด้วยผมมองว่าจะเทพมาก ซ้ายขวาปรับไม่ได้ ผมไม่ซีเรียสนะ เพราะสุดท้ายผมเลื่อนขาตั้งอย่างนี้ได้นะครับ ซ้ายขวา แต่ไอ้ขึ้นลงเนี่ย อันนี้แอบขัดใจเล็กๆนะครับผม มาเรามาดูพอร์ตการเชื่อมต่อกันนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าหน้าจอตัวนี้มีการเชื่อมต่ออะไรยังไงได้บ้างนะครับสำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ มี DisplayPort DisplayPort เนี่ยหนึ่งช่องด้วยกันนะครับผม แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผมจำนวน สอง พอร์ตนะครับผม แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวที่เอาไว้เสียบหูฟัง แล้วก็ตัว ดี ซี adapter นะครับผมก็พร้อมใช้งานได้แบบสบายๆ ต่อ ดี ซี adapter แยกตัวจอก็จะบางลง แต่ว่าอาจจะไปเกะกะโต๊ะเพิ่มขึ้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละคน แล้วก็เรื่องของการ control นะครับ จอตัวนี้จะใช้เรียกว่าเป็นปุ่ม controller joystick ปุ่มเดียวเลย เราสามารถตั้งค่าได้ทุกอย่างนะครับผมอ่ามามีคอมเมนต์อะไรกันบ้างครับ พี่นพครับ คอม สามหมื่น ได้อะไรบ้าง ได้ทุกอย่างเลยครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับสเปคที่เราจะจัดนะครับ การ์ดจอตัวไหนคุ้มบ้างครับพี่นพมันแล้วแต่งบนะครับอ่าตัวนี้กับ เอ็ม เอส ไอ จี สอง สี่ ซี สี่ อันไหนน่าใช้กว่าโอ้โห ตัวนี้น่าใช้กว่าตัว จี สอง สี่ ซี สี่ เยอะครับ คนละ segment นะครับ จี สอง สี่ ซี สี่ รู้สึกตัวนั้นจะเป็นจอเน้นราคาถูก แต่ว่าได้เรื่องของความ curve นะครับ ถ้าตัว C เอ็ม เอส ไอ ก็แปลว่าเป็นจอ curve ซึ่งจอตัวนั้นกับจอตัวนี้คนละแนวกันเลยนะครับ จอตัวนี้ให้สีให้ภาพที่ชัดกว่า สองสี่ จี สอง สี่ ซี สี่ ล้านเปอร์เซ็นต์ต้องไปลองดูตัวจริงนะครับผม มาเรามาดูเมนูกันนิดหนึ่งนะว่าหน้าจอตัวนี้ปรับตั้งค่าอะไรได้บ้างนะครับสำหรับจอตัวนี้มีภาษาไทยภาษาอังกฤษทุกภาษาตามที่คุณอยากจะปรับนะครับ Gaming ครับ ตัวนี้สามารถปรับโหมดเกมได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส รถแข่ง อาร์ ที เอส อาร์ พี จี มีปรับได้ทั้งหมดนะครับ มุมมองตอนกลางคืนนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับพวก Black Equalizer นะครับ สามารถปรับ Boost ให้มันสูงขึ้นได้นะครับผมตรงนี้ก็สามารถปรับตั้งค่าได้เห็นไหมอันนี้ปิดคือจะมืดปกติแรงแรงที่สุดหรือว่าใช้เป็น เอ ไอ ซึ่งขี้โกงมาก เป็นจอที่ขี้โกงมาก ผมเคยรีวิวจอหลายตัวเขาจะมีฟังก์ชันบางคนก็เรียก Black Boost Black Equalizer หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันคือเวลาเราเล่นเกมมืดๆ เกมผี เกมยิงปืน เกม Dead by Daylight แล้วถ้าสมมุติคุณเจอฉากมืดมากๆเนี่ย เราจะมองศัตรูไม่เห็น เราก็ต้องมากดปรับที่จอให้มัน boost สว่างขึ้น โอ้ย โควิดไหมเนี่ย อ่ะแล้วก็ต้องมาปรับ boost ที่จอให้มันสว่างขึ้นใช่ไหมครับ แต่ว่าหน้าจอตัวนี้เขาจะมีตัว เอ ไอ นะครับผมที่เขาจะสามารถ detect ได้ว่าหน้าจอตอนนี้ภาพในเกมตอนนี้มันมืดไปสว่างไปแล้วเขาจะเร่งอัตโนมัติให้นะครับ ซึ่ง ขี้โกง ผมใช้คำพูดเลยว่าค่อนข้างโกงมากๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Response Time สามารถตั้งได้นะครับ ก็ตั้งให้เป็นเร็วที่สุดก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง millisec นะครับผมหรือเอ้ยหนึ่ง millisec พูดผิดนะครับเป็นหนึ่ง millisec นะครับ ตัวนี้ก็คือเรื่องของ Adaptive Sync นะครับ หน้าจอตัวนี้มีตัว Adaptive Sync สามารถเปิดปรับใช้งานได้ อัตรา refresh rate นะครับ ถ้าอยากให้โชว์ก็สามารถปรับเปิดได้นะครับ นาฬิกาปลุกตั้งเวลาในการเล่นแต่ละแมตช์แต่ละครั้งแต่การใช้งานก็สามารถตั้งเวลาจับหน้าจอได้นะครับ ความช่วยเหลือบนหน้าจอนี้ก็สามารถ setting ได้ Adaptive Sync นี่ครับก็จะมีเปิดได้ ซึ่งจอตัวนี้เป็นจอ สอง เค หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz แต่ว่าอันนี้ผมเสียบผ่าน Capture Card ก็เลยโชว์เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็โหมดเกมผมตั้งไปที่ เอฟ พี เอส อยู่แล้วก็ Adaptive Sync เปิดใช้งานได้นะครับ ผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ ได้เลยเนาะ แล้วก็ในเรื่องของการปรับตั้งค่าอื่นๆนะครับผม ลดแสงสีฟ้า เอช ดี อาร์ ซี อะไรต่างๆ เปิดได้หมด เรื่องของภาพนะครับ ตั้งสีความสว่าง Contrast Brightness Temp นะครับ หรือว่าความคมชัดต่างๆ สามารถเซตได้อยู่แล้ว แหล่งสัญญาณเข้านะครับ ก็เซตได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Input Display หรือว่า เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ หรือว่าจะปรับให้จอตัวนี้ Auto Scan ได้ อันนี้ผมชอบมากจอที่มี Auto Scan นะครับ แล้วก็เรื่องของปุ่มลูกศรสามารถตั้งเมนู quick ได้ว่าเอาเร็วด้านไหนอะไรยังไงต่างๆนะครับผมเกม Hunter Shadow มืดเลย นั่นแหละพวกเกมมืดๆ สามารถใช้จอพวกนี้เล่นได้ง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งปรับทุกครั้งก็คือใช้ เอ ไอ ในการปรับแต่งทั้งหมดเลยนะครับ โอ้ไม่รู้มาก่อนเลยนะว่ามีผมปรับตามแล้ว ผมอยู่ต่างประเทศจอตัวนี้หมื่นหนึ่งเองครับ โอ้โหหมื่นหนึ่งกับหมื่นหนึ่งผมมองว่าคนที่ซื้อหน้าจอราคา หมื่น บาทเนี่ย เพิ่มเงินอีก หนึ่งพัน ไม่น่าซีเรียสสักเท่าไหร่นะครับผมถ้าคนที่จะซื้อจอระดับหมื่นหนึ่งอยู่แล้วนะครับ คงไม่มีใครบินไปต่างประเทศ ซื้อจอตัวนี้เพื่อประหยัดตังค์อีกพันหกนะครับ ราคาต่างไม่เยอะหรอก รวมภาษีรวมขนส่งรวมอะไรต่างๆ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ได้อยู่ไม่ไม่ได้แพงจนเกินไปเนาะเรื่องของสี เมื่อกี้ให้ดู Warzone ไปแล้วเนาะอยากดูเกมอะไรอีกอะ ลองดูอย่าง Among Us บ้างไหมไม่เอาอะไร้สาระเกินอะ SCUM บ้างดีกว่า SCUM ลองดูเกม SCUM บ้างนะเกม SCUM ถือว่าเป็นเกมที่ภาพสวยอีกหนึ่งเกม สีค่อนข้างสวยโดยเฉพาะเรื่องของแสงอะไรต่างๆนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับดีครับมาทันไหมยังทันอยู่นะครับพี่ครับจากสเปคคอมงบ สองหมื่นสี่พัน รวมจอเล่นเกมแรงๆได้ไหมลองดูย้อนหลังใน YouTube ผมมีค่อนข้างเยอะนะครับเกมมืดๆเรียกง่ายๆดี นั่นแหละเกมไอเกมมืดๆทั้งปวงอ่ะ มันช่วยเยอะมากเลยนะ ไอตัว Black Boost ไอ Boost Equalizer อะสมัยก่อนที่ผมเล่นเกม Dead by Daylight อ่ะแม่งขี้โกงมากฟังก์ชันเนี้ย จากเมื่อก่อนหลบอยู่หลังต้นไม้ หลบอยู่หลังขอนไม้เพื่อนผมหลบอ่ะ ผมเดินผ่านฟิวมองไม่เห็น พอมีฟังก์ชันตัวนี้ นั่งทำไรอ่ะ เห็นชัดมากนะคือแบบขี้โกงอ่ะ ผมใช้คำพูดว่าแม่งขี้โกงเลยนะครับ เป็นฟังก์ชันที่โกงมากๆ แต่ว่าข้อเสียคือต้องมานั่งกดปรับจอ ถ้าตาไหนเล่นฆาตกรแล้วก็ปรับสว่างสุด ถ้าตาไหนเล่นไอ้นี่เราก็ปรับลดลงได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็พอมีจอตัวนี้ปรับเป็น เอ ไอ ได้เลย เจอ Detect มันก็ปรับอัตโนมัติ เฮ้ยอันนี้เจ๋งเจ๋งจริงเรื่องของตัว เอ ไอ นะครับ อ่ะลองดูเกม Scrum กันบ้างนะครับ นี่เลยเกม Scrum นะครับผมเกม Scrum ก็ให้รายละเอียด texture นะครับ พวกใบไม้ต้นไม้อะไรต่างๆ ที่เรียกว่าครบมาก ซึ่งการ์ดจอวันนี้ที่ผมใช้จะเป็นตัว สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะครับ ก็สามารถรีดประสิทธิภาพในเรื่องของการปั่น frame rate เพื่อให้รองรับกับจออัตรา refresh rate สูงๆ ได้แบบสบายๆ อยู่แล้วนะครับ จอ หนึ่งร้อยสิบสี่ ไอ พี เอส ครับ คุ้มๆ ช่วงนี้ตัวไหนดี เนี่ย ตัวนี้ก็คุ้มได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์เลยนะครับ ราคาถือว่าค่อนข้างน่าสนใจมาก ๆ นะครับ เอ็กซ์ แอล สองสี่หนึ่งหนึ่ง เค กับตัวนี้ต่างกันขนาดไหน เอ็กซ์ แอล สองสี่หนึ่งหนึ่ง มันจะเป็น Panel ที เอ็น หรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ จะได้คนละรูปแบบ จะคนละรูปแบบกันนะครับผมฟ้าบนี่วิ่งเลยโอ้ก็ถือว่าตอบสนองได้เร็วนะครับ ซึ่งอันนี้ผมตั้งไว้แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ไม่ใช่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ หน้าจอตัวนี้ก็ตั้งได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ซึ่งถ้าหลาย ๆ คนถาม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ต่างกันเยอะมากไหมพี่ ถ้าวางเทียบข้างกันเนี่ย อาจจะแยกออก แต่ถ้าสมมติแบบไม่มีวางเทียบเนี่ย ตอบค่อนข้างยากว่าตัวไหนคือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตัวไหนคือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ ขึ้นอยู่กับสายตาของแต่ละคนเลย แต่ว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า แน่นอนภาพย่อมดูลื่นกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับผม จี ที เอ ลง mod ภาพสวยกลางคืนโคตรมืดตัวนี้คงช่วยได้ ใช่ถ้าสมมติไปเจอ mod พวกเกมภาพมืดๆ dark dark มาก ตัวนี้ช่วยได้อยู่แล้วนะครับ ในการเร่งให้ภาพมันสว่างมากยิ่งขึ้นทำให้เรามองเห็นอะไรต่างๆ ได้เนาะเอามาเล่นกับ พี ซี ได้ไหม จอพวกนี้เอามาเล่นกับอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่รองรับ เอช ดี เอ็ม ไอ หรือ DisplayPort ถ้าเชื่อมต่อได้ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับหนึ่ง millisec กับสอง millisec ต่างกันมากไหม ถ้าเป็นคนที่ซีเรียส gaming โดยเฉพาะเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส ต่างครับหนึ่ง millisec สอง millisec มีผลต่อการเล่นเกมถึงชีวิต คลิกพลาดแค่หนึ่ง millisec ก็คือแพ้ชนะได้เลยนะครับ ซึ่งจอเทพๆบางตัวเขาจะไป ศูนย์จุดห้า millisec อันนี้ก็ขึ้นอยู่กันแล้วแต่ว่าจอตัวไหนนะครับ แต่ว่าหนึ่ง millisec สอง millisec ถ้าเล่นเกมจริงๆจังๆยังไงก็ต่างนะครับ แต่ถ้าสายตาดูเนี่ย ผมบอกเลยว่าดูไม่ออกแยกไม่ออกนะครับ ก็มันน้อยมากๆเนาะ ผมใช้แล็ปท็อปจอแค่ Full เอช ดี อยู่เวลาเล่นเกม ผมอยากได้ภาพที่มันสวยๆควรซื้อจอ โฟร์ เค มาต่อ แต่เฮิร์ตมันต่ำหรือควรซื้อจอ สอง เค แต่เฮิร์ตสูงควรซื้อจอแบบไหนดีครับ อยู่ที่เกมเล่น ถ้าคุณเล่นเกมแนวไวๆ มีภาพปัดสวัสดไปมาบ่อยๆ โดยเฉพาะเกมแนว เอฟ พี เอส ผมแนะนำซื้อ สอง เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz แต่ถ้าสมมติคุณบอกว่าไม่ได้เล่นเกมแนวพวกนั้นเล่นเกมแบบเช่น The Sims หรืออะไรต่างๆ ธรรมดาทั่วๆไปเนี่ย แนะนำ สี่ เค ไปเลย เฮิร์ตซ์ หกสิบ พอ มันจะได้อารมณ์ในการเสพคอนเทนต์คนละรูปแบบนะครับ ซึ่งผมเป็นทางสายกลางที่ผมใช้อยู่ผมจะเป็นจอพวก สามสิบสี่ นิ้ว อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อะไรประมาณนั้นนะครับ อยากได้ภาพแบบเกือบ สี่ เค แต่ยังได้เฮิร์ตซ์ที่สูงอยู่อะไรประมาณนี้เนาะที่ผมใช้งานอยู่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะครับ ตัวนี้กับ แอล จี จี แอล แปดห้าศูนย์ บี สอง เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ต่างกันไหมครับ อยู่ที่ Panel ผมไม่ชัวร์ว่า Panel ตัวนี้มันเป็น Panel ตัวเดียวกับ แอล จี ตัวนั้นหรือเปล่า ถ้าเป็น Panel ตัวเดียวกันเนี่ย จอตัวนี้ถือว่าได้เปรียบกว่า แปดห้าศูนย์ แล้ว เพราะ แปดห้าศูนย์ มันแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์แต่ตัวนี้ได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ยังไงสเปคตัวนี้ก็สูงกว่านะครับ ขึ้นอยู่กับ Panel แล้วลองไปเปิดเปรียบเทียบดูว่า Panel ตัวนี้กับตัว แปดห้าศูนย์ มันคือตัวเดียวกันหรือเปล่า ถ้าตัวเดียวกันไม่ต้องตัดสินใจเยอะครับ จี สอง เจ็ด สาม คิว ตัวนี้จบแน่นอนนะครับ แล้วราคาตอนนี้จัดโปรด้วย ช่วงนี้ advice มีโปรอะไรบ้างไม่ทราบเลยนะครับ จอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไอ พี เอส คุ้มๆช่วงนี้ตัวไหนดีครับ แนะนำหน่อย นี่ไง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ ไอ พี เอส ด้วยนะครับ ก็คุ้มดีสำหรับตัวนี้เนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า MSI Optix จี สอง เจ็ด สาม คิว เดี๋ยวรอบหน้าผมมีจอที่น่าสนใจมากสำหรับใครที่ไม่ได้สนเฮิร์ตซ์สูง อันเนี้ยหนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์แต่จอตัวต่อไปที่ผมจะมีรีวิวนะครับ อาจจะเป็นพรุ่งนี้มะรืนนี้ ผมมีจอ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ครับ ยี่สิบเก้า นิ้วครับ ราคาไม่ถึง เจ็ดพัน บาท รอติดตามนะครับผม ส่วนตัวนี้ หมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ราคาเต็ม หมื่นสองพันสี่ร้อย ลองดูนะครับ อยากเห็นประกอบเคส InWin เอ วัน Plus บ้างครับ ไอ ที เอ็กซ์ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวประกอบให้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ